สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดรถยนต์ MPV หรูระดับพรีเมียมที่ถูกขนานนามว่า ราชาแห่งรถครอบครัว นั่นคือ Toyota Alphard 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่สง่างาม ฟังก์ชันที่เหนือระดับและความสะดวกสบายที่เหมือนยกห้องรับรองระดับ First Class ของเครื่องบินมาไว้บนถนน สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรู ความสบายและความเป็นเอกลักษณ์ต้องบอกเลยว่า Alphard รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Alphard 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่หรูหราสง่างามตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกภูมิฐานและทรงพลัง ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นที่สวยงามส่วนด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบแต่ดูหอรูมีมิติ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ที่ให้ทั้งความสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างก็ยังคงเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้การขึ้นลงรถสะดวกอย่างยิ่ง และแน่นอนว่ามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์เพียงแค่ขยับมือใกล้ๆ มาถึงภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ Alphard 2026 เรียกได้ว่าคือ ห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ อย่างแท้จริงเมื่อเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบ ความหรูและกลิ่นของวัสดุระดับพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดสูง ตัดเย็บด้วยด้ายสีทองอย่างประณีต พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวดในเบาะแถวหน้าและเบาะผู้บริหารแถวที่ 2 ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่สุดของ Alphard รุ่นนี้เบาะผู้บริหารสามารถเอนนอนได้เกือบเต็มแนวราบพร้อมที่วางขาแบบปรับไฟฟ้าทำให้รู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้อง First Class ของเครื่องบินเลยทีเดียว สำหรับแถวที่ 2 นั้นโตโยต้าได้ออกแบบให้เป็นเหมือน ห้องนอนส่วนตัว ภายในรถ Alphard 2026 เพราะเบาะนั่งสามารถปรับองศาได้อิสระ มีที่วางแขนพร้อมโต๊ะกลางแบบพับเก็บได้ และยังมีไฟ ambient light รอบห้องที่ปรับได้ถึง 64 เฉดสีช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมทุกอย่างผ่านจอสัมผัสบริเวณที่เท้าแขนกลาง ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิระบบเสียงม่านบังแดดหรือการเอนเบาะทุกอย่างสั่งงานได้เพียงปลายนิ้ว ในส่วนของระบบความบันเทิงนั้นก็จัดเต็มตามสไตล์ Alphard ครับจอขนาดใหญ่แบบ Full HD ที่ติดตั้งบริเวณเพดานสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ที่ให้พลังเสียงใสชัดและมีมิติแบบโรงภาพยนตร์แสงไฟภายในห้องโดยสารก็สามารถปรับเปลี่ยนตามโหมด เช่นโหมดผ่อนคลายโหมดกลางคืน หรือโหมดบันเทิงทำให้บรรยากาศภายในรถดูหรูหราและมีชีวิตชีวามากขึ้น ในด้านของห้องน้ำและพื้นที่ใช้งานภายใน Toyota Alphard 2026 รุ่น Luxury MPV ได้พัฒนาให้รองรับการเดินทางระยะไกลมากขึ้น โดยเพิ่มพื้นที่เก็บของและช่องอเนกประสงค์ไว้หอลายจุด มีตู้เย็นขนาดเล็กบริเวณด้านหลัง และสำหรับรุ่นพิเศษยังมีโซน Private Compartment ที่สามารถติดตั้งโมดูลสุขภัณฑ์ขนาดเล็กสำหรับใช้งานในกรณีเดินทางระยะไกล ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสูงสุดในตลาดญี่ปุ่นและเอเชียบางประเทศ ในส่วนของห้องคนขับโตโยต้าได้ให้ความสำคัญไม่แพ้กันครับ เมื่อคุณนั่งในตำแหน่งคนขับจะรู้สึกถึงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้า หน้าจอมาตรวัดขนาด 12.3 นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบรวมถึงหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 14 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพูดตอบสนองคำสั่งเสียงทำงานได้ดีมาก ตัวคอนโซลกลางถูกออกแบบให้เน้นความเรียบหรู มีไฟตกแต่งและวัสดุแบบลายไม้ผสมโครเมียม ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้องขับเครื่องบินส่วนตัว ด้านระบบขับเคลื่อน Toyota Alphard 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 250 แรงม้าการตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ราบรื่นและเงียบอย่างน่าทึ่ง ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยม ทำให้การนั่งโดยสารรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง แม้จะขับผ่านถนนขรุขระก็ตาม และแน่นอนว่ามีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับมากมายเช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่รถขนาดใหญ่อย่าง Alphard เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ในมุมของความเป็นรถหรูสำหรับครอบครัว Alphard 2026 ยังออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 ที่นั่ง โดยแต่ละที่นั่งมีพื้นที่วางขากว้างขวาง และสามารถปรับเอนได้ตามต้องการ ส่วนเบาะแถวที่ 3 แม้จะเป็นเบาะพับได้ แต่ก็ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ 2 คนเดินทางได้สบาย และเมื่อพับเก็บก็สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้อย่างมาก พูดถึงเรื่องระบบแอร์ภายในรถ Alphard 2026 มีการควบคุมอุณหภูมิแบบ 4 โซนแยกอิสระทุกตำแหน่งทำให้ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับตนเองได้ และยังมีช่องแอร์แบบซ่อนในเพดานที่กระจายลมอย่างนุ่มนวล ไม่กระแทกหน้าโดยตรงเพิ่มความสบายในการเดินทางระยะไกล สำหรับการเก็บเสียงต้องบอกว่าโตโยต้าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ครับ Alphard 2026 มีการใช้ฉนวนกันเสียงรอบคันทั้งในประตูหลังคาและพื้นรถเสียงเครื่องยนต์แทบจะไม่ได้ยินเลยเมื่อขับในเมืองทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบเหมือนอยู่ในห้องส่วนตัว ซึ่งถือเป็นจุดขายสำคัญของ Alphard ที่เหนือกว่ารถ MPV ทั่วไป ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Alphard 2026 ถือว่าครอบคลุมทุกความต้องการไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางระยะไกลหรือการใช้งานแบบครอบครัวใหญ่ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด โดยเฉพาะสำหรับผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจที่ต้องเดินทางบ่อย Alphard คือรถที่สามารถใช้เป็นทั้งยานพาหนะและพื้นที่ทำงานเคลื่อนที่ได้ในคันเดียว ส่วนราคาคาดการณ์ในตลาดไทยอยู่ที่ประมาณ 4.8 ถึง 5.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งความหรูหราเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยระดับสูงก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก สรุปแล้ว Toyota Alphard Luxury MPV 2026 คือรถที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นระบบภายในที่หรูระดับโรงแรม 5 ดาว สมรรถนะที่นุ่มนวลและเทคโนโลยีที่ครบทุกด้านใครที่กำลังมองหารถครอบครัวหรูหราที่ให้ความรู้สึกเหนือระดับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้คือคำตอบที่คุณจะต้องประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้สัมผัส และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Toyota Alphard Luxury MPV 2026 วันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอัคคารีวิวไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ